สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ Devil นะคะ Devil นะคะขึ้นมาเป็น center นะคะนะเรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะ ใครว่างงานตกงานก็อยากได้งานนะคะนะอยากได้งานอยาก ได้เงินนะคะ อยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะนะเรียกว่าอยู่ คนเดียวก็อยากออกไปริ้งนะคะ อยากไปกินไปดื่มมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้ก็เกี่ยวข้องกับตามผับตามบาร์นะคะ ตามกลางค่ำกลางคืนนะคะคาราโอเกะอะไรพวกนี้ได้นะคะ10ถ้วยเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ การกินการทานอาหารนอกบ้านนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะนะคนโสดก็มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจได้นะคะ บางคนก็เจอกันในสถานที่กลางค่ำกลางคืนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ The Hierophant นะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญนะคะนะไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์นะคะ ขอพรนะคะ นะก็เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ บางคนก็อาจจะไปกับคนรัก อาจจะไปกับคนในครอบครัวนะคะนะไปสถานที่โบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ มีโอกาสได้ ไปท่องเที่ยวได้นะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ บางคนก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะ ดีนะคะ คนวัน อาทิตย์นะคะ9ดาบกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงบางคนนะคะ นะก็พักผ่อนน้อยนะคะ หลับไม่สนิทนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ฝันร้ายนะคะ บางคนนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะนะอย่า คิดมากนะคะ ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ นะการงานนะคะ ใครที่ทำ เป็นว่างงานตกงานในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับ เขาเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาหรือว่า สนับสนุนหรือชักจูงนะคะ ไปทำงานด้วยก็ได้นะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ให้ระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดตามกระดูกนะคะนะพักผ่อนน้อยนะคะ ปวดตามเนื้อตามตัวปวดหัวไมเกรนความดันนะคะ มีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล หรือว่าเจ็บ ป่วยได้นะคะ นะบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เกิดกับเรานะคะ หรือไปเยี่ยมคน ป่วยนะคะ คนตายงานศพของใครก็ได้ด้วยนะคะ การเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะหมดไปกับการกินการทานหมดไปกับกิเลสหมดไปกับ คนในครอบครัวนะคะบางคนก็ริ้งดื่มนะคะสถานที่หมดไปกับเขาเรียกว่าการ ของมึนเมานะคะก็ได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับ การเงินที่รายจ่ายเยอะนะคะ <coughs> แต่ถ้ามองโดยภาพรวมนะคะการทุกอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะจะเสียเรื่องการเงินนะคะที่มันค่อนข้างจะ ความรับผิดชอบเยอะนะคะหรืออยู่ในช่วงของการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วย โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะวันนี้นะคะลาภปากนะคะน่าจะโดดเด่นเรื่องลาภปากส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข5059นะคะ5059นะคะ ทั่วไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันจันทร์นะคะก้าวไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากนะคะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะนะค่อนข้างจะมากบางคนรู้สึกเหนื่อยๆนะคะนะเกี่ยวกับงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ สองถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆหรือใครที่เป็นโสดถ้าเรื่องของความรักนะคะก็มีโอกาสพบ นะคะมีโอกาสได้เจอนะคะได้ปิ๊งนะคะคนที่ถูกอกถูกใจนะคะก็ได้ด้วยนะคะ The Emperor นะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะนะความอึดนะคะความอดทนนะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะงานหนักงานเหนื่อยนะคะเป็นไปเขาเรียกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการได้ด้วยบางคนนะคะมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างชาติก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เจ้าชายดาบ มีดวงเดินทางนะคะในช่วงนี้นะคะแบบกระทันหันได้ด้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะหรือมีโอกาสได้รับข่าวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่อาจจะเป็นข่าวที่ทำให้เราเครียดนะคะได้ด้วยนะคะเราอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์นะคะปัญหาให้กับบุตรหลานบริวารบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่เราก็เคลียร์ได้นะคะนะเพราะเราขึ้น Emperor นะคะเป็นคนมีความสามารถนะคะหรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านของการเงินก็ได้ด้วยนะคะ นะใครที่มีบุตรหลานขอโทษใครที่มี บริวารเป็นลูกน้องนะคะมีลูกน้องนะคะมีบริวารก็ต้องระวังเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะจะนำความเขาเรียกว่า เดือดร้อนมาให้เราได้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพในช่วงนี้นะคะระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน้นชนนี่ของมีคมมีดบาดนะคะก็ต้องระวัง ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะวันนี้นะคะจะโดดเด่นจากน้ำพักน้ำแรงนะคะแต่ถามว่าเสี่ยงได้ไหมก็เสี่ยงได้นะคะเพียงแต่จะโดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงมากกว่าส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9240นะคะ9240นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ9ไม้เท้างานเยอะงานมากนะคะ นะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่นะคะ คิงไม้เท้านะคะการงานมีความมั่นคงดีนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะนะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีความมั่นคงหรือใครว่างงานนะคะมีโอกาสได้งานด้วยนะคะนะได้เริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ The Star นะคะมีโอกาสได้เดินทางไปในสถานที่เย็นๆนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ งานที่ทำอยู่นะคะใครที่ทำ ประเภทเกี่ยวกับ โลกออนไลน์นะคะหรือประเภทโรงแรมนะคะรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะเกี่ยวกับ ของคุณ เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะคะหรือเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมพวกนี้นะคะ <coughs> ขอโทษนะคะเจ็บคอ ก็ค่อนข้างจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ สเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันอังคาร มีความเขาเรียกว่ามีความอึดนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานงานหนักงานเหนื่อยนะคะคุณก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะฝ่าฟันอุปสรรคไปเขาเรียกว่าไปจนได้บางคนทำงานทั้ง7วันได้เลยนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องช่วยเหลือกันนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานแต่จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9037นะคะ9037นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสี่ดาบคนวันพุธนะคะสี่ดาบบางสิ่งบางอย่างนะคะในช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะรอจังหวะรอเวลารอบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะนะใครหลายๆคนเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะนะรอคอยการเงินอยู่หรือเปล่านะคะรอคอยการงานอยู่หรือเปล่านะคะนะแต่สี่ดาบเขาเรียกว่า ระยะเวลาสั้นๆนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ในด้านของสุขภาพในช่วงนี้นะคะนะปวดตามเนื้อตามตัวปวดกระดูกนะคะบางคนปวดฟันถอนฟันขูดหินปูนนะคะเกี่ยวกับช่องปากช่องฟันนะคะผ่าฟันคุดอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ นะ Tower คนวัน พุธนะคะ นะ Tower ในช่วงนี้นะคะคนวันพุธกันใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ให้ระวังนะคะจะมีโอกาสเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเล็กใหญ่เราก็ต้องระวังนะคะหรือมีบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่า บางคนนะคะมีการวางแผนอยู่แล้วนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ Tower นะคะนะเปลี่ยนแปลงแบบทำให้เราต้องตกอกตกใจนะคะก็ได้ด้วยนะคะ สองถ้วยนะคะสองถ้วยบ่งบอกถึงความเขาเรียกว่าความ จะได้เจอมิตรใหม่ๆนะคะมิตรใหม่เพื่อนใหม่นะคะ นะจะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆนะเป็นใครโสดก็มีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกตกใจได้นะคะนะแต่ก็จะเป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายนะคะ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะในช่วงนี้นะคะ คนวันพุธช่วงนี้นะคะการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับ การซ่อมแซมนะคะนะน้นพังนี่พังน้นเสียนี่เสียนะคะนะซ่อมแซมปรับปรุงนะคะบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะรวมทั้งนะคะจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เจ็บป่วยไม่สบายได้หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่าหรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะบางคนก็อาจจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานอวมงคลก็ได้นะคะ นะในช่วงนี้ก็เรียกว่าการเงินก็อาจจะต้องรัดเข็มขัดนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะ นะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะอยู่ในห้วงของความรักก็ได้ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ วันนี้นะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ ไม่โดดเด่นนะคะนะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข4 6 2 6นะคะ4626นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ สี่ดาบคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะสี่ดาบนะคะเกี่ยวข้องกับ การรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะนะใครบางคนนะคะกำลังรอคอยนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับ ด้านของการงานนะคะ สุขภาพนะคะก็ต้องระวังนะคะมีโอกาสปวดตามเนื้อตามตัวปวดกระดูกนะคะเกี่ยวข้องกับฟันนะคะอุดฟันปวดฟันถอนฟันนะคะขูดหินปูนผ่าฟันอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ10ไม้เท้านะคะงานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจส่วนตัวนะคะเรียกว่างานค่อนข้างจะเยอะหรือความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างจะมากนะคะ โหแต่ดวงดีนะคะคนวันพฤหัส1เหรียญนะคะเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับ การเงินการทองนะคะนะเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะคะ1เหรียญนะคะนะจะหยิบจะจับจะค้าจะขายนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะเรียกว่าขายดิบขายดีนะคะบางคนมีโอกาสได้เก็บได้ออมซื้อทองซื้อของมีค่านะคะนะเรียกว่าสะสมนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินการทองก็ได้นะคะโชคลาภนะคะจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะใครที่รอคอยการงานอยู่นะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะจะมีโอกาสเขาเรียกว่าได้เริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ อัศวินดาบนะคะการเดินทางนะคะ นะมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันนะคะขับรถเร็วนะคะขับรถช้าๆนะคะนะมีโอกาสต้อง เขาเรียกว่านำรถเข้าอู่เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะบอกไปแล้วนะคะความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะในช่วงนี้นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข4010นะคะ4010นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์1ดาบ คนวันศุกร์นะคะ1ดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะเรียกว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะ นะความฟันอุปสรรคนะคะความคิดของคนวันศุกร์นะคะนะงานจะเหนื่อยงานจะหนักนะคะสามารถเขาเรียกว่าต้องทำให้ได้นะคะหรือบางคนเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะลำแข้งลำขานะคะแต่ก็ เรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะ นะด้านของการงานนะคะยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือใครที่ไปสมัครสอบนะคะการเรียนการสอบการแข่งขันนะคะ นะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะใครที่ว่างงานตกงานก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตา นะคะใครที่ ทำเกี่ยวข้องกับ งานเกี่ยวข้องกับ คุณผู้หญิงนะคะของสวยๆนะคะเสื้อผ้านะคะหรืออาหารเสริมนะคะ งานทางด้านประเภท ธุรกิจส่วนตัวนะคะเรียกว่ายังเก็บตลาดได้ดีอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาคุณผู้ชายนะคะเรียกว่านารีอุปถัมภ์ อาจจะเป็นคุณแม่นะคะคุณภรรยาก็ได้นะคะลูกสาวก็ได้นะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นห่วงเรานะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ The Emperor นะคะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สถานที่หน่วยงานราชการหรือบางคนนะคะใครที่กำลัง ตัดสินใจนะคะอยากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะใครกำลังทำวีซ่าอยู่ก็เขาเรียกว่าความสำเร็จ โทษค่ะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจ เป็นได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษานะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะ ด้านของการเงินคุณผู้หญิงมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามอย่างน้อยๆก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข1734นะคะ1734นะคะ เข้าไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเจ็ดไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความ ขยันนะคะมีความเพียรพยายามนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะ 10ไม้เท้างานเยอะงานมากความรับผิดชอบมากมายนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ใครบางคนนะคะเรียกว่าทำงานทั้ง7วันได้เลยนะคะหรือใครที่ว่างงานตกงานนะคะใครที่ไปสมัครเรียนสมัครสอบการแข่งขันนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะสามไม้เท้านะคะนะมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะใครที่กำลังคิดอยากจะขยับขยายงานนะคะหรือบางคนนะคะเรียกว่าทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะนะงานเขาเรียกว่าขยันกระตือรือร้นนะคะทำงานทั้ง7วันเลยนะคะคนวันเสาร์นะคะสเตรนนะคะเป็นคนถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะนะผู้หญิงที่ สู้กับสิงโตนะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่อึดเกี่ยวกับด้านของการงานงานหนักงานเหนื่อยนะคะคนวันเสาร์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถของเรานะคะนะในช่วงนี้นะคะความรับผิดชอบนะคะเป็นเขาเรียกว่า ความรับผิดชอบมากมายนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะหาเงินเก่งนะคะนะคนวันเสาร์นะคะ นะรายได้ก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะความรักนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะต่างคนต่างทำงานนะคะ คนโสดนะคะก็จะโฟกัสวันนี้นะคะหรือว่าในช่วงนี้บางคนก็อาจจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะจะมากกว่า ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดหลังนะคะนะปวดหลังปวดตามแขนตามขาตามข้อมือนะคะนะโดยเฉพาะคนที่ต้องยกของหนักนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะส่วนเลขมงคลจากพระ24มีเลข7037นะคะ7037นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ